วัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยว วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ที่ บางมดนะ ที่บางมดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนประชาอุทิศนะครับนี่ ถนนประชาอุทิศเขตลาดบูรณะนะ ไม่ใช่ประชาอุทิศห้วยขวางนะ นี่คือถนนประชาอุทิศนะครับ เราก็มาถึง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ อยู่ขวามือเรานะนี่ เทคโนพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับนี่ขวามือ เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆดูซิว่า เราจะทันไฟเขียวไหม3 2 1โอเค <laughs> ไฟเหลืองก็ดี นะ ตอนนี้เราก็เข้า ถนนพุทธบูชาแล้วนะ ก็ทางที่จะไป พระราม2ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ทางที่จะเป็น ไปสมุทรสาครได้นะ ด้านขวาก็จะเป็นเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ข้างหน้าเราขวามือก็เป็นสวนธนบุรีลมนะครับนี่ สวนธนบุรีลมนะครับสวนสาธารณะที่อยู่ฝั่งธนแล้วก็อยู่ที่เขตราชบูรณะนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เราก็มาถึงทางแยกที่จะเลี้ยว ไป วัดหลวงพ่อโอภาสีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาในทางเข้าวัดหลวงพ่อโอภาสีแล้วนะครับ นี่เราก็มาถึง จะถึงวัดหลวงพ่อโอภาสีแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าด้านขวาเราก็จะเป็น เขาปลูกใบเตยขายนะครับ นั่นเป็น ดงใบเตยเต็มเลยนะด้านซ้ายก็เป็นสวนมะพร้าวนะฮะนี่ เราเห็นป้ายแล้วนะครับ ป้ายหลวงพ่อ วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานะครับนั่น นี่เราก็จะเจอนี่ฮะเข้ามาเจอเสือเลยนะ หลวงพ่อโอภาสี ปุ๊บ เราก็ เดี๋ยวเข้าไปในนี้นะครับนี่เป็นทางจอดนะเป็นลานจอดรถนะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกัน ตรงร่มๆตรงนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โหคนก็จอดกันเต็มเลยนะฮะ นี่ฮะเรามาจอดกันร่มๆตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่นะตอนนี้เราก็มาถึงวัดหลวงพ่อโอภาสีแล้วนะครับ นี่ฮะอันนี้ ภายในบริเวณวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับ นี่ก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่เลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมี พระพุทธรูปต่างๆนะครับ นี่หลวงพ่อทันใจนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับนี่ ทำบุญพวงมาลัยนะครับดอกไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่
ข้างล่าง เนี่ยครับแบบว่า
ข้างในก็จะบรรจุสังขารของหลวงพ่อนะครับหลวง พ่อโอภาสีนะครับ ข้างในนี้ห้ามผู้หญิงเข้าเด็ดขาดนะ ข้างบนนะฮะเป็นโลงที่ใส่ ร่างของ หลวงพ่อโอภาสีนะครับ เราให้ดู เจดีย์ข้างในที่เราเข้ามาเมื่อกี้ที่เห็นเป็นรูปเจดีย์นะครับนี่ โอ้ สวยงามนะครับนี่ นี่ก็คือภายในบริเวณนะครับ นี่ครับนี่คือศาลหลักเมืองนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ พระสังกัจจายองค์ใหญ่เลยนะเนี่ย จะอยู่ข้างในนะครับพระสังกัจจายองค์ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น โบสถ์มั้งครับนี่ โบสถ์หลวงพ่อโอภาสีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็อยู่ตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่อยู่ตรงข้ามเลยนะก็ข้ามถนนมาก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับนี่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เข้ามาถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วนะครับนี่ ฮะ นี่นะฮะ นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับนี่ ครับอันนี้ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็เป็น วัดหลวงพ่อโอภาสี ในหนึ่งวันนะครับเราก็ พามาแนะนำเส้นทางที่จะมาวัดหลวงพ่อโอภาสีด้วยนะครับวัดหลวงพ่อโอภาสีก็อยู่ใน อำเภอ บางมดนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เรามาเที่ยววัดหลวงพ่อโอภาสีก็ได้เที่ยว2ที่นะครับเพราะตรงกันข้ามก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับเรามาเที่ยวที่เดียวได้2ที่นะครับก็ วันนี้เราก็มากับ Honda Click เจ้าเก่าของเรานะครับก็พามาเที่ยวนะครับแล้วก็แนะนำเส้นทางนะครับโอเคนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ